แผ่นดินทองของไทยกว้างใหญ่ไพศาลสุขสำราญทุกบ้านทำการหากิน เลี้ยงกายเลี้ยงไทยทั่วทุกท้องถิ่นทั่วโลกยนยินผลพืชแผ่นดินแหลม
ยังไงนะคะพี่อธิบายไหม
อันเนี้ยนะ มันต้องให้หมดดอกดอกเนี่ยก่อน แล้วมันถึงจะแทงยอดตรงนี้มา
อืม
หรือไม่ก็เหลือดอกสุดท้ายแล้วถึงแทงขึ้น แต่อันเนี้ย เพิ่งเพิ่งจะดอกแรกเพิ่งจะบานไปเองเนี่ย แทงแล้วอะ
อืมก็คือ
อันนี้อันนี้คือตัวตัวตัวอย่าง
อืม
จะเป็นอย่างเงี้ยเยอะเนี่ย แทงเป็นดอกขึ้นมาเนี่ย จะเป็นดอกอย่างเงี้ย
พี่ไม่ใส่ยังไงนะคะโรย
โรยรอบโคนบางๆ
อ่าฮะ โรยรอบคนบางๆตั้งแต่ทำมาเนี่ยใส่โรยไปกี่รอบนะคะ
สองเอง
ใส่โรยไปสองรอบ เสร็จแล้วก็เอาไอ้ตัวผงปรับสภาพดินไอ้ผงขาวๆอ่ะ
อันนั้นใช้ยอดเลย
ใช้หยดกับมากับน้ำเลย
ใช่
อ๋
เพราะไม่กลัวแล้วเรื่องสายตันเนี่ยเพราะว่าจะใช้ฉีดอย่างเงี้ย
อ อ่าฮะ
มันต้องปรับหัวฉีดแล้วมันแล้วมันลำบากมันมันสูญเสียยาคือว่าฉีดพืชไปเนี้ยมันจะต้องทิ้งไปเนี้ย
ค่ะ อืม
สู้หยด ใช้หยดเลย
อืม
ใจหยดไปแค่ครั้งเดียว
อ๋อแต่ปกติเวลาอย่างเงี้ยหนอนมายัง
แล้ว เริ่มแล้ว
แล้วมีไหมคะ
ก็ มันน้อยอ่ะแทบจะไม่เห็นเลยอ่ะ
ทุกปีมันจะเยอะกว่านี้อย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้มันเพิ่งชุดแรก เดี๋ยวต้องไปอีกสักพักหนึ่ง
อืม อืม
เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเอ๊ะหนอนมันจะมา
ได้
ยิ่งยิ่งเฉพาะอากาศเย็นๆเดือนพฤศจิกา
อืม
ช่วงนั้นน่ะ
จะมาดี
จะมาดีเลยหนอนน่ะ
แล้ว step เมื่อกี้ที่พี่ไมค์บอกเรื่อง step ไอ้ที่มันออกดอกอะค่ะครั้งแรกที่ทุกครั้งจะเริ่มวันที่สิบสองสิงหาคมมันจะมาสมมติเก็บวันแรกมันจะประมาณสองโลแล้วยังไงต่อนะพี่
ใช่ สองโลห้าโลเจ็ดแปดโลมันจะกระเถิบขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือพอสองโลห้าโลแล้วขึ้นยี่สิบเลย
แต่ปีนี้ คืนยี่สิบเลยสามวันสามวันนี้นะคะ
ขึ้นยี่สิบเลย แล้วว่ามันจะมาเป็นชั้นก็คือเมื่อก่อนอันเนี้ยนะที่มันเป็นดอกเนี่ยคือหมดชุดไปแล้วก็ต้องรอเก็บอีกชุดหนึ่ง
อืม
มันมันเป็นรุ่นๆไปนะแต่อันนี้มันเป็นชั้นๆไป
อ๋อเป็นชั้นๆอย่างนี้อย่างเงี้ยเหรอคะ
นะอันนี้มันจะมีรุ่นนี้แล้วก็มารุ่นรุ่นเขียวๆ
อืม
อย่างเงี้ยก็เยอะแล้วก็จะมารุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่ง นี่ รุ่นนี้
อืม
พอรุ่นนี้หมดปุ๊บมันก็จะเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้
อืม
คือมันเป็นชั้นๆไป
แต่ตอนนี้ไม่ต้องรอมาพร้อมเพรียงกัน
ไม่ต้องมาไล่ ไประดับ
ถือว่าประทับใจ
<laughs>
นี่คือปกติใช้เวลากี่ชั่วโมงเก็บเสร็จวันหนึ่งอะค่ะพี่
เก้าโมงถึงห้าโมง
ถึงห้าโมงเย็น
เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณพี่ใหม่มากนะคะ